ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 435 เจียงซ่างหมิงอับอายจนเปลี่ยนเป็นความโกรธ ใบหน้าของเจียงซ่างหมิงเต็มไปด้วยความดีใจโดนหลินตงหัวกับหลินหยุนกดรัศมีจนไม่สามารถเชิดหน้าชูตามาโดยตลอด คราวนี้พอการมาเยือนของหลิวเจี้ยนหลินเขาเองก็สามารถเชิดหน้าได้สักที ผู้อาวุโสวัยประมาณ50มีใบหน้าที่สง่างามชายคนนี้สวมแว่นขอบทองและพาบอดี้การ์ดหนึ่งคนตามหลังมาด้วย เพื่อนร่วมชั้นสบายดีไหม หลิวเจี้ยนหลินมองไปยังเจียงซ่างหมิงและพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ฮ่าฮ่าเพื่อนร่วมชั้นไม่เจอกันนานขนาดนี้คุณดูอ่อนวัยขึ้นนะเจียงซ่างหมิงเดินเข้าไปด้วยความดีใจแล้วกอดกับหลิวเจี้ยนหลินอยู่แป๊บหนึ่ง นั้นมันหลิวเจี้ยนหลินประธานบริษัทเจียนกรุ๊ปของอำเภอชิงเหอนี่น่า เขาเป็นเพื่อนร่วมห้องเดียวกันกับเจียงซ่างหมิงเหรอเนี่ย คาดไม่ถึงจริงๆเจียงซ่างหมิงยังมีเพื่อนร่วมห้องที่เก่งขนาดนี้อยู่อีกหนึ่งคนไม่แปลกที่เขาสามารถนั่งอยู่ในตำแหน่งผู้รับผิดชอบสูงสุดของอำเภอจีหมิงได้นานขนาดนี้ ทุกคนต่างตื่นตกใจสายตาที่จ้องมองเจียงซ่างหมิงเต็มไปด้วยความอิจฉา หลิวเจี้ยนหลินพูดทักทายกับเจียงซ่างหมิงอยู่สักพักจากนั้นจู่ๆก็ถามขึ้นมาว่า จริงสิเพื่อนร่วมชั้นขอถามคุณหน่อยคุณหลินหยุนอยู่ที่นี่ใช่หรือเปล่า พอเจียงซ่างหมิงได้ยินประโยคนี้ตัวก็แข็งทื่อในทันที คนรอบๆเองก็เกือบจะหงายหลังลงกับพื้นหลิวเจี้ยนหลินเองก็มาหาหลินหยุนงั้นเหรอ สายตาที่หลินตงหัวจ้องมองหลินหยุนก็เผยความตกใจขึ้นมาอีกครั้ง จางเต๋อชางหัวเราะเสียงดังแล้วพูดว่าน้องหลิวคุณเองก็มาทักทายคุณหลินเหมือนกันเหรอ หลิวเจี้ยนหลินเพิ่งจะสังเกตเห็นจางเต๋อชางพูดด้วยรอยยิ้มว่าพี่เต๋อชางนึกไม่ถึงว่าคุณเองก็อยู่ที่นี่ได้เจอคุณหลินหรือยัง จางเต๋อชางชี้ไปหาหลินหยุนแล้วพูดว่าคุณหลินอยู่ที่นี่แล้ว หลิวเจี้ยนหลินมองหลินหยุนแวบหนึ่งจากนั้นก็รีบเดินเข้าไปหาทิ้งเจียงซ่างหมิงไว้ตรงนั้น คุณหลินหลิวเจี้ยนหลินประธานบริษัทเจี้ยนหลินกรุ๊ปขอคารวะท่านหลิวเจี้ยนหลินเองก็โค้งคำนับให้กับหลินหยุน นี่มันสถานการณ์อะไรกัน แค่จางเต๋อชางคนเดียวยังไม่พอ ตอนนี้ยังมีหลิวเจี้ยนหลินเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน ไอ้หลินหยุนคนนี้เป็นใครกันแน่ เวลานี้เองผู้ช่วยคนนั้นก็วิ่งเข้ามาอีกรอบ เจียงซ่างหมิงมีสีหน้าที่มืดมนกระซิบถามว่ามีใครมาอีก ผู้ช่วยพูดด้วยความระมัดระวังว่า ผู้รับผิดชอบของอำเภอรูหลินเจิ้งลุยหัวมาขอเข้าพบ ท่านเจิ้งเขามาทำอะไรคงไม่ใช่ว่ามาหาไอ้หนุ่มคนนี้อีกนะเจียงซ่างหมิงเริ่มหวาดระแวงขึ้นมาแล้ว ให้เขาเข้ามา แล้วก็ถ้าเกิดมีคนมาอีกไม่ต้องมารายงานแล้วปล่อยเข้ามาเลยเจียงซ่างหมิงพูดด้วยความโมโห ครับ ผู้รับผิดชอบของอำเภอรูหลินมักจะหาเรื่องเจียงซ่างหมิงความแข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจของอำเภอรูหลินอยู่เหนืออำเภอจีหมิงมาโดยตลอดเพราะงั้นเจียงซ่างหมิงกับเจิ้งลุ่ยหัวถึงได้เหม็นขี้หน้ากันมาโดยตลอด หลังจากที่เจิ้งลุ่ยหัวเข้ามาไม่ได้หันไปมองเจียงซ่างหมิงแม้แต่น้อยกว่าสายตามองรอบๆงานทันทีแล้วตะโกนถามว่าไม่ทราบว่าคุณหลินหยุนอยู่ที่นี่ไหม ทุกคนเกิดตกใจขึ้นมา อย่างที่คิดว่ามาหาหลินหยุนจริงๆด้วย จากนั้นผู้รับผิดชอบของอำเภอชิงเหอกับผู้รับผิดชอบอื่นๆของอำเภอหลินโจวและเหล่าประธานบริษัทแถวหน้าของแต่ละอำเภอต่างก็ค่อยๆเข้ามาทักทายคุณหลิน และยังมีบริษัทยักษ์ใหญ่บางแห่งก็มาทักทายคุณหลินในหมู่บริษัทพวกนั้นบริษัทที่มีอำนาจต่ำสุด ก็ยังมีอำนาจพอๆกับบริษัทซี่ไห่กรุ๊ปและบริษัทมู่ซื่อกรุ๊ป แทบจะรวมบริษัทที่มีชื่อเสียงของหลินโจวมาเกือบทั้งหมด ทุกคนต่างก็ตกใจจนสติหลุดจากร่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบคนไหนของอำเภอก็ไม่มีชื่อเสียงที่โด่งดังถึงขั้นนี้ นอกจากท่านเจียงสงจากหลินโจวถึงจะมีชื่อเสียงระดับนี้ ไอ้หนุ่มที่ชื่อว่าหลินหยุนคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงมีชื่อเสียงระดับเดียวกันกับท่านเจียงสงจากหลินโจวกันล่ะ หลินตงหัวจ้องมองหลินหยุนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยท่าทางที่เงียบสงบภายในใจเหมือนกับมีพายุลูกใหญ่พัดเข้ามา แม้แต่ในฝันเขาก็นึกไม่ถึงชายหนุ่มที่เพิ่งรู้จักเมื่อวานกลับมีชื่อเสียงที่โด่งดังขนาดนี้ ตกลงเสี่ยวหยุนเป็นใครกันแน่ทำไมถึงต้องช่วยฉัน ใบหน้าที่งดงามของมาเสี่ยวหลงบ่งบอกว่าไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เห็นหัวสมองของเธอกำลังหวนนึกถึงคำพูดของหวังซี่ไห่ไม่หยุด มีคนใหญ่คนโตคนหนึ่งที่สามารถทำให้เจียงสงยอมเป็นลูกน้องของเขาได้ช่วยเหลือบริษัทมู่ซื่อกรุ๊ปวันนี้หนูได้เจอเขาแน่ เป็นไปได้ยังไงคนใหญ่คนโตคนนั้นทำไมถึงเป็นเขาไปได้ ไอ้หนุ่มคนนี้ไม่มีทั้งบุคลิกและความสามารถ ทำไมถึงเป็นคนใหญ่คนโตคนนั้นไปได้ ต่อให้มาเสี่ยวหลงไม่อยากเชื่อยังไงแต่ว่าภาพที่อยู่ตรงหน้ากลับทำให้เธอต้องเชื่ออย่างนั้น อยู่จงหยวนยิ่งแล้วใหญ่เขาตกใจจนทรุดลงกับเก้าอี้มีบริษัทแถวหน้าจากแต่ละอำเภอมากขนาดนี้ผู้รับผิดชอบแต่ละอำเภอมากขนาดนี้เดินทางจากที่ห่างไกลเพื่อมาทักทายหลินหยุน หลินหยุนเป็นใครกันแน่ เมื่อกี้เขาทำให้หลินตงหัวกับหลินหยุนอับอายขนาดนั้นหลินหยุนจะแก้แค้นเขาหรือเปล่า ใบหน้าของเจียงซ่างหมิงแดงทั้งหน้าทุกคนต่างก็ไปล้อมรอบหลินหยุนเขาที่เป็นผู้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ผู้รับชอบของอำเภอจีหมิงกลับเหมือนกับนางสนมที่ถูกขังอยู่ในตำหนักเย็น เปลวไฟความโกรธที่อยู่ในใจของเจียงซ่างหมิงกำลังลุกไม่อย่างดุเดือดอยากจะไล่คนพวกนี้ออกไปให้หมด ให้ตายเถอะโดนไอ้หนุ่มคนนี้แย่งความสนใจไปจนหมดแล้วไม่มีใครเห็นผู้รับชอบอำเภอจีหมิงคนนี้อยู่ในสายตาแล้ว มันจะมากเกินไปแล้ว ความโกรธของเจียงซ่างหมิงสูงเสียดฟ้าจ้องมองพวกที่ล้อมรอบหลินหยุนพวกที่กำลังเอาอกเอาใจเขาจู่ๆก็ตะโกนเสียงดังว่าพอแล้ว ที่นี่เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ในอำเภอจีหมิงของฉันคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ออกไปให้หมด ทุกคนต่างก็จ้องมองเจียงซ่างหมิงที่กำลังเกรี้ยวกราดด้วยความเย็นชาคนที่อยู่ในงานมีหลายคนที่มีตำแหน่งเดียวกับเขาแถมยังมีบางคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเขาแน่นอนว่าไม่สนใจความโกรธของเขาอยู่แล้ว ผู้รับผิดชอบของอำเภอรูหลินยิ้มอย่างเย็นชาแล้วพูดว่าเจียงซ่างหมิง แกกำลังอิจฉาหรือไง เจียงซ่างหมิงในตอนนี้อับอายจนเปลี่ยนเป็นความโกรธหมดแล้วไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ฉันอิจฉาแล้วจะทำไมตอนนี้พวกแกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกไปให้หมด ฉันไม่สนว่าใครคือคุณหลินคุณหวางที่นี่คืออำเภอจีหมิงที่นี่เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ที่ฉันจัดขึ้น พวกแกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรออกไปจากงานเลี้ยงของฉันให้หมด ผู้รับผิดชอบของอำเภอชิงเหอยิ้มอย่างเย็นชาแล้วพูดว่าท่านเจียง ถ้าเกิดพวกเราไม่ออกไปล่ะ แกจะทำไม ใบหน้าของเจียงซ่างหมิงเผยความโหดร้ายออกมาถ้าเกิดพวกแกไม่ออกไปงั้นก็อย่าโทษที่ฉันเรียกคนมาไล่พวกแกออกไป แก ทุกคนโมโหเป็นอย่างมากเจียงซ่างหมิงจะมากเกินไปแล้วกลับไม่ไว้หน้ากันเลย หลินหยุนลุกขึ้นมาจ้องมองเจียงซ่างหมิงด้วยความเย็นชาแล้วพูดว่าฉันออกไปก็ได้ แต่ต้องให้เขารักษาสัญญาก่อน สายตาของหลินหยุนจ้องมองไปยังหยูจงหยวน จู่ๆสีหน้าของหยูจงหยวนก็แย่เหมือนกับคนที่กินแมลงวันเข้าไป เจียงซ่างหมิงมองไปยังหยูจงหยวนแล้วพูดด้วยเสียงเย็นชายอมรับความพ่ายแพ้ซะหยูจงหยวนทำตามที่พนันเอาไว้ซะ นับตั้งแต่นี้ให้หลินตงหัวเป็นหัวหน้า ส่วนแกไปเป็นผู้ช่วยของเขา สีหน้าของหยูจงหยวนเหมือนกับคนตายเดิมทีครั้งนี้อยากจะทำให้หลินตงหัวอับอายจนไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมาได้ตลอดทั้งชีวิตนึกไม่ถึงว่าสุดท้ายคนที่ซวยกลับเป็นตัวเขาหยูจงหยวนสักเอง ครับหยูจงหยวนมีแต่ต้องยอมรับอีกอย่างถ้าเกิดหลินตงหัวยังมีคนสนับสนุนอย่างหลินหยุนอยู่จากนี้ต่อให้เขาอยากจะหาเรื่องหลินตงหัวก็ต้องดูก่อนว่าตัวเองมีอำนาจแบบนั้นไหม หลินหยุนลุกขึ้นมาพอบอกว่าไปก็ไปทันทีพอช่วยหลินตงหัวรอดพ้นวิกฤตแล้วเขาเองก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นี่ต่อ พวกที่มาทักทายเขาส่วนใหญ่ก็ส่งเสียงเฮิงด้วยความเย็นชาจ้องมองเจียงซ่างหมิงด้วยความโกรธจากนั้นก็เดินตามหลินหยุนออกไปเช่นกัน มู่เฉิงจ้องมองเจียงซ่างหมิงด้วยความดูถูกเขาเองก็เดินตามหลินหยุนออกไป หลินตงหัวเองก็ค่อยๆเดินลงจากเวที เรียกหวังซูเฟินและฉินหลันและเดินตามพวกหลินหยุนออกไป คนที่ออกไปมีประมาณครึ่งหนึ่งของห้องโถงงานที่เดิมทีกำลังครึกครื้นจู่ๆก็กลายเป็นความเงียบ เจียงซ่างหมิงกลับรู้สึกโล่งงอกพอหลินหยุนออกไปที่นี่ก็ยังเป็นที่ของเขาอยู่ เวลานี้เองผู้ช่วยก็วิ่งเข้ามาอีกครั้ง เจียงซ่างหมิงหันไปมองแล้วพูดด้วยความโกรธว่าใครมาอีกถ้าเกิดยังมาหาคุณหลินคนนั้นอีกบอกพวกเขาว่าไปหาข้างนอก ผู้ช่วยพูดด้วยใบหน้าอึดอัดไม่ใช่ครับคนที่มาเป็นคนที่ท่านเจียงส่งมา อะไรนะดีเลยรีบเชิญเข้ามาใจของเจียงซ่างหมิงเต็มไปด้วยความดีใจในที่สุดก็มีข่าวดีสักที ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 436 เชิญกลับมา คนที่มาก็คือเจียงเวย เรียกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ล้วนเป็นแผนที่เจียงสงวางเอาไว้ รวมทั้งพวกผู้รับชอบของแต่ละอำเภอที่เดินทางมาทักทายหลินหยุนแล้วยังมีพวกประธานบริษัทพวกนั้น ทุกอย่างล้วนเป็นแผนที่เจียงสงวางเอาไว้ หลินหยุนก็พอจะเดาออกแล้วสำหรับความหวังดีของเจียงสงก็ไม่ได้เสียเปล่า เจียงซ่างหมิงจัดแถวต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เรียกทุกคนออกมาทั้งหมด มายืนต้อนรับตัวแทนของท่านเจียงอยู่หน้าประตูทางเข้า พอเจียงเวยปรากฏออกมาตรงหน้าประตูห้องโถงเจียงซ่างหมิงก็รีบไปทักทายด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มท่านก็คือหลานชายของท่านเจียงคุณชายเจียงเวย เจียงซ่างหมิงผู้รับผิดชอบของอำเภอจีหมิงพร้อมกับผู้รับชอบหมู่บ้านทั้ง9แห่งของอำเภอจีหมิงยินดีต้อนรับการมาเยือนของท่านไว้ณที่นี้ พอเจียงเวยผ่านเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็เริ่มถ่อมตัวเล็กน้อยดูเป็นการเป็นงานมากกว่าเดิม ท่านเจียงเกรงใจเกินไปแล้วผมไม่กล้ารับความเคารพจากพวกท่านหรอก ผู้อาวุโสทุกท่าน รีบลุกขึ้นเถอะ พอเห็นว่าเจียงเวยถ่อมตนขนาดนี้พวกเจียงซ่างหมิงก็รู้สึกชื่นใจดูเหมือนว่าตัวแทนที่ท่านเจียงส่งมาเป็นคนที่พูดจารู้เรื่อง สายตาของเจียงเวยกวาดสายตามองคนรอบๆแล้วจู่ๆก็ถามขึ้นมาว่าจริงสิท่านเจียงคุณหลินหยุนอยู่ที่ไหนเหรอรีบพาผมไปทักทายเขาเร็ว แค่ประโยคเดียวเจียงซ่างหมิงและพวกผู้รับชอบของแต่ละหมู่บ้านต่างก็อึ้งกันเป็นแถบ พวกเมื่อกี้ไปเอาอกไอหลินหยุนก็ว่าไปอย่างแต่ว่าตัวแทนที่ท่านเจียงส่งมาสิ่งที่ทำเป็นอย่างแรกหลังจากมาถึงที่นี่ กลับเป็นการทักทายหลินหยุน ไอ้หลินหยุนคนนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันแน่ ตัวแทนที่ท่านเจียงส่งมาไม่เหมือนกับพวกเมื่อกี้ถึงแม้จะมีตำแหน่งระดับพอๆกับเจียงซ่างหมิงแถมยังมีบางคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเจียงซ่างหมิงแต่ว่าถ้าเกิดมีเรื่องขึ้นมาจริงๆเจียงซ่างหมิงก็ไม่กลัวพวกเขา แต่ว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับตัวแทนที่ท่านเจียงส่งมาแถมยังเป็นหลานชายที่ท่านเจียงส่งมาด้วยตัวเองเจียงซ่างหมิงไม่กล้าทำอะไรวู่วามถ้าเกิดทำให้ท่านเจียงโมโหงั่นเกรงว่าใช้เวลาเพียงไม่นานเขาก็คงจะต้องลงมาจากตำแหน่งนี้ในอย่างแน่นอน สีหน้าของเจียงซ่างหมิงดูแย่มากพูดติดๆขัดๆว่าเมื่อกี้หลินหยุนเพิ่งกลับไป สายตาของเจียงเวยกระตุกดูจากแววตาของเจียงซ่างหมิงแล้วก็ท่าทางอึดอัดของพวกที่อยู่ข้างหลังก็พอจะเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านเจียง ผมหวังว่าคุณจะไม่ปิดบังอะไรกับผมยังไงซะถ้าเกิดผมตรวจสอบขึ้นมา ก็สามารถรู้ความจริงได้ไม่ยากเจียงเวยพูดด้วยเสียงจริงจัง จู่ๆใบหน้าของเจียงซ่างหมิงก็เปลี่ยนไปทันทีพูดติดๆขัดๆออกไปว่าคุณชายเจียงต้องขออภัยเมื่อกี้ผมเพิ่มไล่คุณหลินกลับไป อะไรนะสีหน้าของเจียงเวยดำมืดขึ้นมาในทันที สายตาที่มองเจียงซ่างหมิงราวกับเป็นคมมีด เป้าหมายที่เขามาที่นี่ก็เพื่อเปลี่ยนแปลงความคิดที่หลินหยุนมีต่อเขาแต่ว่าเจียงซ่างหมิงกลับไล่หลินหยุนกลับไปแล้ว แผนที่ท่านเจียงอุตส่าห์วางเอาไว้เท่ากับว่าเขาเป็นคนทำพังทั้งหมด เจียงเวยพูดด้วยใบหน้าที่เย็นชาท่านเจียง ผมจะบอกคุณตรงๆที่ท่านเจียงยอมมาลงทุนกับพวกคุณก็เป็นเพราะเห็นแก่หน้าของคุณหลินหยุนในเหมือนคุณหลินหยุนไม่อยู่แล้วงั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเจรจาอะไรกันอีก ขอตัว เจียงซ่างหมิงตกใจมากถ้าเกิดเจียงเวยกลับไปแบบนี้ไม่ได้รับการลงทุนเป็นเรื่องเล็กแต่ถ้าเกิดทำให้ท่านเจียงโกรธนั่นต่างหากถึงเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเกิดเจียงเวยกลับไปแบบนี้ไม่เกิน3วันเขาต้องลงจากตำแหน่งนี้อย่างแน่นอนอีกอย่างเรื่องแย่ๆที่เขาเคยทำเอาไว้จะต้องมีคนออกมาพูดจนหมดเปลือกกับคนเบื้องบน รอก่อนรอก่อนคุณชายเจียง เจียงซ่างหมิงรีบวิ่งไปด้านหน้าเพื่อห้ามเจียงเวยเอาไว้ เจียงเวยจ้องมองเขาด้วยความเย็นชาคุณยังมีอะไรจะพูดอีก เจียงซ่างหมิงพูดเอาอกเอาใจด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มคุณชายเจียง ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่าท่านเจียงจะให้ความสำคัญคุณหลินหยุนมากขนาดนี้ถ้าเกิดผมรู้แต่แรกต่อให้ผมจะมีความกล้าขนาดไหนผมก็ไม่กล้าไล่คุณหลินหยุนกลับไปหรอก ขอร้องล่ะให้โอกาสผมสักครั้งผมจะรีบตามไปเชิญคุณหลินหยุนกลับมาเดี๋ยวนี้ เจียงเวยไม่ได้ต้องการจะกลับไปแบบนี้อยู่แล้วถ้าเกิดกลับไปจริงๆงั้นสิ่งที่ท่านเจียงทำเพื่อเขาทั้งหมดก็จะสูญเปล่า ท่านเจียงอย่าหาว่าผมไม่ให้โอกาสคุณถ้าเกิดคุณสามารถเชิญคุณหลินหยุนกลับมาได้ งั้นพวกเราก็ยังสามารถร่วมมือกันต่อได้ ถ้าเกิดไม่สามารถเชิญกลับมาได้ ก็อย่ามาโทษผม เจียงซ่างหมิงรีบพยักหน้าคุณชายเจียงโปรดวางใจผมจะต้องเชิญคุณหลินหยุนกลับมาให้ได้ งั้นก็รีบไปเถอะอย่ารอให้คุณหลินหยุนไปไกลมากกว่านี้เลย ความจริงเจียงเวยร้อนใจยิ่งกว่าเจียงซ่างหมิงถ้าเกิดหลินหยุนไม่ให้อภัยเขางั้นแม้แต่เจียงสงก็ทำอะไรไม่ได้คงได้แต่เก็บเขาเอาไว้ไม่สามารถเอาออกมาใช้การได้อีก ครับเจียงซ่างหมิงรีบพยักหน้าแล้วหันไปสั่งผู้ช่วยตัวเองว่าตอนนี้ฉันจะตามไปเชิญคุณหลินหยุนกลับมา ระหว่างนี้แกรับผิดชอบดูแลคุณชายเจียงไปก่อน ครับ เจียงซ่างหมิงรีบวิ่งออกไปทันที หวังว่าหลินหยุนยังไปไม่ไกลถ้าเกิดรอจนหลินหยุนกลับถึงบ้านแล้วค่อยเชิญเขากลับมาอีกครั้งงั้นก็คงกลายเป็นเรื่องยากแล้ว หลังจากที่หลินหยุนออกจากห้องโถงก็บอกลากับทุกคน จากนั้นหลินตงหัวก็ตามมา คุณหลินรอก่อนได้ไหมหลินตงหัวพูดด้วยน้ำเสียงเกรงใจ หลินหยุนพูดผู้อาวุโสหลินมีเรื่องอะไร สามารถพูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจ ต่อให้คุณพ่อจะไม่รู้ว่าตัวเขาเป็นใครหลินหยุนก็ไม่กล้าทำตัวอวดเบ่ง หลินตงหัวพูดด้วยเสียงจริงจังครั้งนี้ที่ผมสามารถรอดพ้นวิกฤตไปได้ล้วนเป็นเพราะความช่วยเหลือจากคุณหลินผมรู้สึกซาบซึ้งมาก แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถตอบแทนอะไรคุณหลินได้ ผู้อาวุโสหลินเกรงใจเกินไปแล้ว ผมพูดแต่แรกแล้วผมรู้สึกชื่นชมท่านมานานแล้วสามารถแบ่งเบาภาระท่านได้เล็กน้อยก็ถึงเป็นเกียรติของผมผู้อาวุโสไม่จำเป็นต้องเก็บไปใส่ใจ พอได้ยินว่าหลินหยุนไม่ต้องการสิ่งตอบแทนหลินตงหัวก็ยิ่งซาบซึ้งกว่าเดิมให้ความรู้สึกผูกพันอย่างบอกไม่พูด คุณหลินอย่าเรียกผมว่าผู้อาวุโสอีกเลย ถ้าเกิดคุณหลินไม่รังเกียจผมก็เรียกผมว่าพี่ใหญ่เป็นไง หลินตงหัวพูดด้วยใบหน้าตื่นเต้น หลินหยุนอึ้งไปสักพัก ต่อให้เป็นหัวใจที่แข็งแกร่งของเขาแถมยังมีใบหน้าที่หนาจนแม้แต่ระเบิดก็ไม่สามารถทำอะไรได้แต่ตอนนี้เขาเองก็รู้สึกหน้ามืดจนเกือบจะทรุดลงไป ลูกชายเรียกพ่อตัวเองว่าพี่น้อง ถ้าเกิดหลังจากนี้ฐานะของหลินหยุนถูกเปิดโปงเกรงว่าคุณพ่อกับคุณแม่ต้องเอาเขาตายแน่ ผู้อาวุโสหลินตั้งแต่เด็กผมก็ได้รับการสั่งสอนอย่างเข้มงวดในการเรียกคนที่มีอายุมากกว่า เพราะงั้นผมคงไม่กล้าทำแบบนั้นผมขอเรียกท่านว่าผู้อาวุโสต่อดีกว่าท่านเรียกผมด้วยชื่อก็พอแล้วหลินหยุนรีบพูดออกมา ถ้าเกิดใช้คำสรรพนามว่าพี่น้องขึ้นมาจริงๆหลินหยุนไม่รู้จะสู้หน้ายังไง เวลานี้เองจู่ๆเจียงซ่างหมิงก็วิ่งออกมาจากทางห้องโถง คุณหลินหยุนช้าก่อน เจียงซ่างหมิงตะโกนเสียงดังจนคนรอบๆหันมามองเขาด้วยความตกใจ แต่ว่าเจียงซ่างหมิงก็ยังตะโกนเสียงดังโดยที่ไม่สนภาพลักษณ์ตัวเองคุณหลินหยุนรอเดี๋ยวก่อน หลินตงหัวหันกลับไปมองเจียงซ่างหมิงแวบหนึ่งพูดด้วยความสงสัยเจียงซ่างหมิงเขาคิดจะทำอะไรอีก เจียงซ่างหมิงรีบวิ่งมาอยู่ตรงหน้าของหลินหยุนอย่างรวดเร็วเหนื่อยจนหายใจหอบแหกๆแต่ว่ากลับไม่หยุดพักแม้แต่วิเดียวรีบโค้งคำนับให้กับหลินหยุน คุณหลินเมื่อกี้ผมมีตาหามีแววไม่ถึงได้ล่วงเกินท่าน ตอนนี้ผมมาขอโทษท่าน หวังว่าท่านจะกลับไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ต่อ ใบหน้าของหลินตงหัวเต็มไปด้วยความสงสัยเจ้าเจียงซ่างหมิงเป็นบ้าอะไรขึ้นมาอีก เขาเป็นคนไล่หลินหยุนออกมาด้วยตัวเองไม่ใช่หรือไงตอนนี้เพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่นาที ก็มาเชิญหลินหยุนกลับไปด้วยตัวเองอีก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันไม่สนใจหลินหยุนพูดด้วยเสียงเรียบๆปฏิเสธเจียงซ่างหมิงทันที อย่านะคุณหลินผมสำนึกผิดจริงๆแล้วขอร้องคนยิ่งใหญ่อย่างท่านอย่าถือสาคนต้อยต่ำคนนี้เลยให้อภัยผมสักครั้งเถอะน้ำเสียงของเจียงซ่างหมิงเหมือนอยากจะร้องไห้ออกมาผู้รับผิดชอบของอำเภอจีหมิงกลับมีสภาพแบบนี้ด้วยเหรอ หลินตงหัวอยากจะรู้มากว่าเกิดอะไรขึ้น จึงถามไปว่าเจียงซ่างหมิงคุณทำแบบนี้ทำไม น้องตงหัวจะบอกตรงๆก็แล้วกันตัวแทนที่ท่านเจียงส่งมาพวกเขาบอกว่าอยากพบคุณหลินถ้าเกิดคุณหลินไม่อยู่พวกเขาก็จะกลับทันที พอพูดจบเจียงซ่างหมิงก็หันไปมองหลินหยุนแล้วพูดขอร้องอีกครั้งคุณหลินถือว่าผมขอร้องท่านล่ะ ได้โปรดท่านกลับไปเข้าร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์เถอะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ